สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สามสิบเก้า คำถามถามว่าปัญหาชราภาพส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนปัจจุบัน อายุ หกสิบสาม แล้วก็ยังทำงานและส่งมาตรา สามสิบสาม อยู่ จะมีสิทธิ์ได้บำนาญชราภาพหรือไม่เมื่อออกจากงาน ถ้าถามว่าจะมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีชราภาพหรือไม่ ผมจะตอบอย่างไม่ลังเลเลยครับว่าได้อย่างแน่นอนครับเมื่อออกจากงาน เพราะว่าตอนนี้คุณสมบัติหนึ่งข้อเกิดขึ้นแล้วนั่นคืออายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แล้ว รออีกแค่หนึ่งข้อครับ นั่นก็คือออกจากงานนั่นเอง เมื่อออกจากงานและอายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ก็สามารถไปขอรับเงินกรณีชราภาพได้เลยครับ แต่สำหรับเงินกรณีชราภาพเนี่ยจะได้เป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็ขึ้นอยู่กับจำนวนงวดที่ส่งเข้าไปครับถ้าส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนครับ ก็จะได้เป็นบำเหน็จ ถ้าส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปก็จะได้เป็นบำนาญ จากข้อมูลที่ให้มาเนี่ยนะครับ ถ้าเจ้าของข้อมูลเนี่ยมีการส่งเงินสมทบมาแบบพักเลยมาจนถึงปัจจุบัน แน่นอนครับ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาเยอะแล้วนะครับ ได้เป็นบำนาญอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ามีการส่งมีการหยุดอาจจะหยุดไปนานรวมๆแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะได้เป็นบำเหน็จนะครับ สำหรับการคิดคำนวณนั้นนะครับ ให้เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ในข้อมูลเนี่ยบอกว่าส่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงก่อนสิ้นปี สี่หนึ่ง นะครับ ในช่วงนั้นทางประกันสังคมยังไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินสมทบในส่วนชราภาพครับ เรายังไม่ได้ให้เงินส่วนนี้กับกองทุนเลย ดังนั้นเขาจึงยังไม่คิดครับ เขาเริ่มคิดเมื่อตอนที่มีการเรียกเก็บและผู้ประกันตนนำส่งเงินส่วนชราภาพเข้าไปในกองทุนแล้ว นั่นคือนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา หรือถ้านับปีแรกที่เต็มปีก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเองครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ หรือถ้าอยากดูข้อมูลที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เป็นคลิป ผมไม่มั่นใจชื่อนะครับ น่าจะประมาณว่าบำนาญน้อยสุดมากสุดณปัจจุบันนะครับ ณปัจจุบัน ณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เอง อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน กว่าบาทแล้ว แล้วก็ถ้าออกจากงานช้ากว่านี้ก็ ก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนที่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เขาจะบวกเพิ่มไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าออกมาเร็วเนี่ยอาจจะได้น้อยแต่ว่าได้รับเร็วก็อาจจะคุ้มกันคนละแบบนะครับ ยังไงก็ออกจากงานแล้วไปรับได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับ ใครจะตั้งคำถามขึ้นมาใหม่ครับ ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามคลิปที่มีลูกศรสีแดงชี้ลงครับ แล้วเราพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ